สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Message Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกัน เลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าคนราศีมีนจะมีความสุขกันนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยจอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขออนุญาตเช็คพลังงานคนราศีมีนที่มาดูก่อน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เหนื่อยอะ เหมือนชีวิตของคุณในแต่ละวันอะ มันจะต้องใช้ energy ค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะผ่านไป ให้ได้ เช่น อยู่กับหัวหน้าที่จู้จี้จุกจิก หรือหัวหน้าที่วุ่นวายอะไรเงี้ย หรือมันมีอะไรบางอย่างในชีวิตของคนราศีมีนที่ต้องทำค่อนข้างเยอะ นะคะ ที่ต้องจัดการค่อนข้างเยอะ แล้วมันค่อนข้างที่จะวุ่นวาย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ คุณรู้สึกดีที่ได้ทำมัน ถึงแม้ว่ามันจะวุ่นวาย ถึงแม้ว่ามันจะต้อง มีเรื่องเยอะ ต้องทำงานกับคนหลายๆรูปแบบ แต่คุณก็เอาอยู่ คุณก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้ ถึงแม้บางครั้งจะต้องใช้ความคิดเยอะนะคะ กับ เหตุการณ์บางอย่าง หรือสถานการณ์บางอย่างที่คุณ จะต้องผ่านมันไปให้ได้อะ แต่คุณก็โอเคกับมันนะ คือไอ้ตรงเนี้ยที่คุณทำอยู่อะ งานของคุณน่ะ มันอาจจะเป็นงานที่มันมีชื่อเสียง หรือคำว่ามีชื่อเสียงไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นดารา นักแสดง นักร้องอย่างเดียว หรืออะไรแบบนี้ค่ะ แต่หมายความว่างานที่คุณทำมันอาจจะ เป็นงานเฉพาะตัว เป็นงานที่ เยียวยาตัวเองได้ เยียวยาคนอื่นได้ แล้วคุณก็รู้สึกดีที่คุณได้ทำ เช่น คุณเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่น หรืองานของคุณมันช่วยเยียวยาคนอื่นในบางด้านเนี่ย ถึงแม้จะเจอคนคิดลบ คอมเมนต์ด้านลบ หรือคนที่พลังงานไม่ดีบ้าง แต่คุณก็รู้สึกว่าภาพรวมอ่ะ คุณได้ทำประโยชน์บางอย่าง หรือได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่มันดีต่อ งานของคุณที่คุณได้ทำออกไป นึกออกไหมอืม บางคนอาจจะเป็นคนที่มีอาชีพอิสระ มี อ่า ทำงานฟรีแลนซ์ หรือ มีการทำงานประจำไปด้วย ทำฟรีแลนซ์ไปด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วชีวิตค่อนข้างที่จะต้องแบบวุ่นวาย หรือบางคนน่ะ อาจจะอยู่ในจุดที่รอบๆข้างอ่ะ มีแต่คนที่คิดลบก็เป็นไปได้ แล้วพยายามทำให้คุณแบบ ไปเดิน หรือไปคิดในแง่มุมที่ไม่ดีทุกๆวันเลย แต่คุณก็ยังเอาอยู่นะคะ ตาขอดู energy เพิ่มเติมหน่อย มันไม่ได้หมายความว่าปัญหามันไม่เกิดขึ้นกับคน ราศีมีนนะ มันมีปัญหามันมีทุกวันเลย แต่ว่า คุณมีสติ คุณนิ่ง แล้วคุณก็จะเจอคำตอบ แล้วคุณก็จะผ่านไปได้ หมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ลงมือทำอะไรบางอย่าง มันต้องคิดเยอะๆก่อนอะ เออ ถ้ามันชัวร์คุณถึงแบบ มันต้องมั่นใจก่อนอะ เออ มันต้องแบบเวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้วเวลาคุณจะแก้ปัญหาใช่ไหม มันไม่ใช่แค่ว่า คุณตัดสินใจเร็วนะ แล้วแก้เลย ไม่ใช่ คุณจะต้องคิดว่า สมมุติมันมีกี่ทางนะ เช่นมันมีทั้งหมดสองทาง ถ้าเลือกทางนี้มันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็เหมือนกับเป็นแบบเป็นการสร้าง mind map อะว่า ถ้าเลือกเลือกแบบเนี้ย เลือกเส้นทางเนี้ย ข้อดีข้อเสีย มีอะไรบ้างนะ มันจึงทำให้ กว่าคุณจะ take action กว่าคุณจะแก้ปัญหาเนี่ย คนอื่นน่ะ คนอื่นๆรอบตัวคุณน่ะ เขาอาจจะหงุดหงิดกับคุณว่า เออ ทำไมไม่แก้สักที ทำไมไม่เปลี่ยนสักที แต่ในมุมมองของคุณน่ะ คุณจะต้อง มั่นใจก่อนน่ะ มันต้องชัวร์ก่อน มันจะต้องแบบ เป็นทางเลือกที่คุณรู้สึกว่ามันดีกับตัวคุณและคนอื่นก่อน คุณถึงจะทำมันน่ะ เออ อันนี้คือ energy ที่ตารู้สึกนะ ปัญหาเกิดทุกวัน แต่คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ โอ๊ย คิดให้รอบก่อน คิดให้รอบทิศก่อนแล้วค่อยแก้ อะไรแบบนี้นะคะ มาดูเรื่องไม่ทันตั้งตัวในเดือนสิงหาคมกันหน่อย เกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ <laughs> อืม คุณจะต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างที่มันอาจจะเกี่ยวกับงานของคุณน่ะ หรือเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างอะค่ะ แล้วเป็นการตัดสินใจที่ มี อืม เช่น ถ้าคุณไปขอคำปรึกษา จากคนอื่นน่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ เออ ขอคำปรึกษาให้มันชัวร์ที่สุด เพื่อให้คุณแก้ไขเรื่องนี้ได้ นึกออกไหม เพื่อให้คุณได้บทสรุปหรืออะไรแบบเนี้ย แต่คุณอาจจะเป็นพวกที่แบบว่า ก็ ก็ขอคำปรึกษาไปงั้นแหละ แต่มีคำตอบในใจอยู่แล้วนะ แต่ว่าทำเป็นปรึกษาไปงั้นแหละ เพื่อให้เขารู้ว่า เอ้ย เขาสำคัญกับคุณนะ อะไรแบบเนี้ย นึกออกไหมคะ แต่มีคำตอบอยู่แล้วนะ มันจะเกิดเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นในชีวิตน่ะ เกี่ยวกับคนรักคุณ ครอบครัวคุณ ลูกๆคุณ พ่อแม่คุณ เพื่อนคุณ อะไรบางอย่างที่คุณจะต้องเป็นคนตัดสินใจ เช่น เอ่อ มีอีกแบบนึง เรื่องไม่ทันตั้งตัวคือว่า อาจจะมีคนมาขอคำปรึกษาจากคุณ แล้วเขาไม่อยากคิดแล้วอะ อยากให้คุณตัดสินไปเลยนะคะ เลือกอันนี้ให้หน่อย เออ แล้วคิงถือถ้วยนี้เป็นสองถ้วยด้วยนะเนี่ย ถือถ้วยสองใบจ้ะแม่ หมายความว่าเลือกให้หน่อยได้ไหม ไม่อยาก ไม่อยากเลือกเองอะ เช่น เขาให้คุณเลือกให้เพราะว่าความผิดมันจะตกอยู่ที่ตัวคุณน่ะ นึกออกไหมคะ ถ้ามันไม่ดี ฉันจะได้โทษเธอได้ เออ อันนี้ต้องระวังนะ ตัดสินใจให้หน่อยได้ไหม อาจจะมีคนในความสัมพันธ์ของคุณ เพื่อนคุณมา เอ่อ ให้คุณช่วยตัดสินใจอะไรบางอย่าง เช่น ไปทำงานที่นี่เธอว่าดีปะ ไปเรียนต่อที่นี่วิชานี้เธอว่าดีไหม ไปต่างประเทศเธอว่าโอเคปะ หรือไปทำงานองค์กรเนี้ยดีไหม เธอช่วยคิดหน่อยสิ หรือฉันควรจะเลือกแบบไหนดี เขาอาจจะมีช้อยส์มาให้คุณเลือกว่าเลือกทางไหนดี แล้วคุณต้องช่วยตัดสินใจ หรืออีกมุมหนึ่งก็คือว่าคุณอาจจะไปขอคำตอบจากใครบางคนให้เขาช่วยตัดสินใจก็ได้ แต่คุณมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้ว คุณจะต้องตัดสินใจครั้งเนี้ย เพื่อให้บางเรื่องที่มันวุ่นวายอยู่อะ มันจบ ช้อยที่คุณเลือกอาจจะมีสองตัวเลือกจริงๆอะ เออ ที่ตาเห็นเนี่ยนะ เช่น ทำงานอยู่ที่เดิม ย้ายไปทำงานที่ใหม่นะคะ หรือ บริษัทที่เลือก จะเป็นบริษัทนี้ดี หรือเป็นอีกบริษัทหนึ่งดี อืม ประมาณนี้นะคะ แล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณจะเป็นคนที่ศึกษาเอง เช่น จะต้องเลือกบริษัทไหน สักบริษัทหนึ่งอาจจะถามเพื่อน ถามคนรัก แต่คุณจะไปหาข้อมูลมา เช่น ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ บริษัทเกิดมา เอ่อ เปิดมากี่ปี กำไรขาดทุนอย่างไร อย่างไร อะไรประมาณนี้อะนะคะ อืม ถ้าเป็นเรื่องงานนะ หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้ที่คุณจะต้องตัดสินใจแบบไม่ทันตั้งตัว เรื่องที่มันวุ่นวาย เรื่องที่มัน toxic อะไรบางอย่างที่ต้องเลือกแบบนี้เนี่ย มันมีสองทางเลือกให้กับคุณว่าคุณจะเลือกไปต่อ หรือพอแค่นี้ หรือคุณจะ คุณจะเลือกทางขวา หรือคุณจะเลือกทางซ้าย เออ นะคะ อืม มีอะไรต่ออีก เรื่องไม่ทันตั้งตัว เพราะว่าเรื่องที่คุณจะต้องเลือกอ่ะ มันอาจจะส่งผลกับครอบครัวของคุณหรือคนรักของคุณนะคะ ต้องใช้ความคิดค่อนข้างเยอะจริงๆ แล้วคุณคิดเยอะด้วยดิ กว่าจะคิด กว่าจะลงมือทำ กว่าจะเลือกได้ เนี่ย สิ่งที่ตาแนะนำก็คือว่า ถ้าคุณจะต้องเลือกอะไร แล้วคุณจะต้องใช้ความคิดเยอะอะ คุณอาจจะต้องใช้ความเป็นเฟมินีนเข้าไปบ้าง ก็คือว่าถ้าใช้ตรรกะเยอะแล้วมันปวดหัวเนี่ย ใช้อารมณ์บ้างก็ได้ ก็คือเดินทางสายกลางอะนะ ถ้าคุณเลือกทางนี้ แล้วคุณรู้สึกกดดันตัวเอง คุณรู้สึกว่าคุณไม่เป็นตัวเอง มันขัดหูขัดตาอะไรเงี้ย นั่นแปลว่าอาจจะไม่ใช่ทางที่ใช่ แต่ถ้าคุณเลือกอีกทางนึง แล้วมันรู้สึกโอ้มันสบายสบาย มันผ่อนคลาย มันไม่ได้กดดันอะไร มันชิลๆเนี่ย เออ มันอาจจะเป็นทางนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าการตัดสินใจของคุณน่ะ อย่าไปคิดว่ามันถูกหรือว่ามันผิด แต่ว่าทุกๆทางที่คุณได้เลือกไปอ่ะ มันมีอะไรบางอย่างที่คุณต้องเรียนรู้ คำว่าเรียนรู้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้สวยหรูนะ เช่น เลือกทางนี้แล้วมันไปเจอปัญหา เวลาคุณเจอปัญหาอะไรอ่ะ มันทำให้คุณเก่งขึ้น มันทำให้คุณแกร่งขึ้น แล้วก็ไปต่อได้ง่ายขึ้น นั่นมันคือการเก็บเลเวลอะค่ะ เก็บ ยิ่งคุณเจอความ toxic เยอะ คุณเจอปัญหาเยอะ กับคน กับงานอะไรแบบเนี้ย คุณก็จะมีความรู้เยอะด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าไปคิดว่าไอ้สิ่งนี้ดี ไอ้สิ่งนี้ไม่ดี บางทีเวลาคุณจะแก้ปัญหาอะไรในชีวิตอะ คุณอาจจะต้องเอาสิ่งที่คุณได้เจอไม่ดีมาเนี่ยแหละ ไป ไปแก้ปัญหาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องไม่ทันตั้งตัวก็คือว่าคุณอาจจะต้องเนี่ยแหละ มีการตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่าง เพื่ออะไรบางอย่างในเดือนสิงหาคม แล้วการตัดสินใจครั้งเนี้ยให้ใช้ใจเยอะๆนะคะ แล้วตาขอดูหน่อยว่าเออพอตัดสินใจได้แล้วอะ อนาคตของคุณมันจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณจะต้องตัดสินใจแบบเนี้ยนะ ในเดือนสิงหาคม คิดเยอะจริงๆ มั่นใจเข้าไว้เถอะ อย่าไปคิดแย่ไว้ก่อน คือ คุณมีความกังวลว่าไอ้การตัดสินใจครั้งเนี้ย สุดท้ายแล้วมันจะไม่ดีไหม หนีเสือปะจระเข้หรือเปล่า มันจะมั่นคงไหม มันจะเป็นข่าวดีไหม หรือมันจะเป็นข่าวไม่ดี เมื่อไหร่ที่คุณเลือกแบบเดิมมันเป็นแบบเดิม เมื่อไหร่ที่คุณเลือกแบบใหม่มันเกิดขึ้นแบบใหม่ แต่คำว่าแบบใหม่อ่ะ คุณแค่ ต้องเอาตัวเองอ่ะ ออกมาจาก safe zone นั้นให้ได้ มันได้ มันไม่ได้หมายความว่าเป็นแบบเดิมแล้วมันดีอยู่แล้วอ่ะ แต่แบบใหม่อ่ะ มันแค่ยังไม่ชิน มันอาจจะดีกว่าก็ได้ในระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นตามองเห็นว่าคุณอาจจะรู้สึกผิดหวัง รู้สึกไม่โอเค กับอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณได้ตัดสินใจทำ หรือ คุณแค่แบบยังไม่ได้ทำเลยนะ คิดไว้ก่อน แล้วคิดในทางที่ไม่ดีด้วย เพราะมันคือ safe zone อะ เออ แต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะคะ ลองคิด แต่ว่าใช้อารมณ์บ้าง อย่าไปใช้ตรรกะเยอะอะ ใช้เหตุผลเยอะเกินมากๆ คุณคนราศีมีนที่มาดูนะ คำว่าใช้เหตุผลน่ะ มันมี มันเป็นเหตุเป็นผลน่ะ มันโอเคค่ะ แต่บางครั้งบางทีอ่ะ มันต้องฟังเสียงตัวเองด้วยว่า เธอโอเคไหม เธออยากจะไปต่อ หรือเธอจะพอแค่นี้ หรือสัญชาตญาณในตัวของคุณมันบอกว่าอะไรอ่ะ อันนั้นคือพลังงานนะคะ ตาขอดูเรื่องของการงานหน่อย ของคนราศีมีน โอ้คุณก็เป็นที่ยอมรับนับถืออยู่แล้วอะ ถ้า ถ้าคุณรู้สึกว่าเออไปที่ใหม่เนี่ย บางคนจะมีการไปเริ่มต้นงานที่ใหม่นะอะไรนะ จริงๆนะคะ มันจะดีไหม มันจะแบบมีคนยอมรับนับถือไหม ซึ่งตาเห็นว่าคุณจะได้แบบฉายแสงเปล่งประกายในที่ใหม่ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ไปเรียน ไป ย้ายงานนะคะ ก็เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้ย้ายไป มีแต่หมายเลขหนึ่งขึ้นมา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เนี่ย สี่ สี่ใบเนี่ย เอ่อ หนึ่งไม้เท้า หนึ่งถ้วย เด็กถ้วย เด็ก ไม้เท้าเนี่ย นั่นหมายความว่าการงานของคุณอาจจะ หนึ่ง ถ้าคุณยังอยู่ที่เดิมอยู่ คุณอาจจะ ถ้าคุณไม่ได้ย้ายนะ คุณอาจจะได้รับโปรเจกต์บางอย่างไปทำ แล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ถนัด แต่สุดท้ายอ่ะ คุณจะทำมันสำเร็จ แล้วคนอื่นๆจะชื่นชมคุณ กรณีต่อมาสำหรับคนที่ จะไปทำงานที่ใหม่ จะไปเริ่มต้นงานที่ใหม่ มันต้องใช้เวลาเพื่อที่คุณจะได้ฉายแสงออกมา แต่คุณจะสนุก คุณจะมีอารมณ์ทั้งแบบมีการ take action มีอารมณ์ที่ดี มันเป็นความรู้สึกที่อยากจะทำอะ งานตรงนี้ค่ะ แล้วมันจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะคะ การงานประมาณนี้ มาดูเรื่องความรัก ใครก็ได้ ความรักคนราศีมีน เป็นอย่างไรคะ สิงหาคม บางคนน่ะจะมีการ สำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ การหย่าร้างอยู่ในกระบวนการหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ย ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ toxic อาจจะมีบางคนที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์ toxic นะคะ หรือคำว่าความรักเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวว่าต้องเป็น เป็น คู่ชีวิตอย่างเดียว เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่น้อง เป็นเพื่อนร่วมงานที่ฉันรักก็ได้ มันจะมีอะไรบางอย่าง ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกคิดมาก เป็นกังวล แล้วก็มันมีความรู้สึกที่ทำให้คุณรู้สึกตัวเล็กตัวน้อยอะ คุณอาจจะเป็นคนที่คิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อหรือว่าอะไรแบบเนี้ยอยู่ คุณอาจจะต้องเดินออกมาจากความคิดนั้นน่ะ แล้วก็ไม่เป็นไรเอาใหม่ เขาอาจจะทำอะไรกับคุณบางอย่างอะ ในความสัมพันธ์ไม่รู้ใครก็ได้นะคะ เขาอาจจะแบบทำอะไรกับคุณบางอย่าง แต่คุณรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาทำอะมันไม่ดี แต่ในมุมมองของเขาอะ คนนั้นอะ ที่มีคู่กรณีคุณน่ะ ไอ้มุมมองของเขาอะ เขารู้สึกว่ามันดีแล้ว ที่ทำแบบนี้กับคุณน่ะมันดีแล้ว แต่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ดี นึกออกไหม แต่เขาไม่ได้คิดไม่ดีกับคุณน่ะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ไพ่บอกก็คือว่า อาจจะลองคิดในมุมใหม่ อาจจะลองวางอคติเชิงลบดูก็ได้ ถ้าบางคนมีอคติเชิงลบกับเพื่อนร่วมงานกับใครบางคนอยู่ ลองวางมันดูก่อน ลองเปลี่ยนมันดูก่อน ลองเดินออกมาจากความคิดเดิมๆ ตัวตนเดิมๆ ที่มัน toxic หรือมันไม่โอเคก่อน อืม อ่า กรณีแรกคือความสัมพันธ์บางอย่างจะจบลง คุณจะเดินออกมา เขาจะเดินออกไป กรณีที่สองคือ อาจจะมีสิ่งที่คุณรู้สึกไม่สบอารมณ์เกิดขึ้น แต่ว่ามันดีแล้วในมุมมองของคู่กรณีคุณน่ะนะคะ ประมาณนี้ มาดูเรื่องของการเงินกันหน่อย อย่าไปว่าไม่มั่นใจเรื่องของการเงินมีสติกับการใช้เงินแล้วก็คุณก็รอดมาตลอด ถ้าคุณกังวลอยู่คุณกลัวอยู่อาจจะต้องถามตัวเองว่าเฮ้ยแล้วตอนนี้ฉันมีเงินไหมวะ ถ้าคุณมีอยู่นั่นหมายความว่าคุณรอดอยู่แล้วนะคะมีเงินให้กินข้าวไหมขอบคุณในสิ่งที่คุณมีก่อน นะคะ อย่าไปโฟกัสที่ไม่มีอ่ะเออเช่นบางคนต้องการเงินมาปิดหนี้ แต่ไปโฟกัสว่าตัวเองเป็นเหยื่อทำไมหนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉันทำไมฉันต้องเป็นหนี้แต่จริงๆมันควรจะไปโฟกัสที่การสร้างเงินนะคะอืมเงินของคุณมีคนช่วยเหลือคุณอยู่แล้วแต่ให้ระวังความไม่มั่นใจในตัวเองหรือการใช้เงินบางอย่างที่คุณไม่เคยทำบัญชีเลยคุณไม่เคยเห็นว่าตัวเองใช้ไปกับอะไรเลยอาจจะลองทำตาทำเป็นแอปอะแล้วก็หยอดว่าใช้อะไรบ้างอะนะคะมันก็ดีขึ้นอืม คุณจะได้เห็นว่าตัวเองใช้เงินไปกับอะไรเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินน่ะ มันอาจจะมีความคิดของคุณน่ะที่มันไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเช่นฉันได้เท่านี้เอง ฉันจะต้องควรจะได้มากกว่านี้แต่ เงินน่ะมันไม่ได้มีว่ามีน้อยหรือมีมากแค่คุณขอบคุณเขาไปเรื่อยๆด้วยความรู้สึกที่อยากขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็ไปโฟกัสที่การสร้างเงินคุณก็จะมีมากขึ้นล่ะแต่ถ้าคุณไปรอ อย่างเดียวแล้วคุณไม่ได้ take action อะไรคุณก็อาจจะไม่ได้เงิน หมายความว่าสิ่งใหญ่ๆเลยในชีวิตเราเนี่ยทุกๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะต้องโฟกัสสามเรื่องนี้การจัดระเบียบความคิดการจัดระเบียบความรู้สึกและการจัดระเบียบการกระทำหมายความว่าถ้าคิดว่าเอ้ยฉันได้เงินล้านแน่นอนแต่ว่าความรู้สึกกับการกระทำมันไม่ไปด้วยกันน่ะความรู้สึกบอกว่าเงินหมื่นยังยากเลยแล้วเงินล้านจะได้อย่างไรเนี่ยนั่นหมายความว่าเราต้องไปเปลี่ยนที่ความรู้สึกกับการกระทำของเราเช่นเรารอเงินล้านอยู่แต่วันเนี้ยเวลาเราใช้เงินเรายังบ่นอยู่เลย อะไรประมาณนี้อะนะคะเงินของคุณมีอยู่แล้วนะโฟกัสที่การมีนะคะ มาดูบทสรุปกันหน่อย อดทน หน่อย แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่คุณทำได้ แล้วก็มั่นใจในตัวเอง ว่าคุณสามารถผ่านทุกเรื่องไปได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณจะต้องก้าวข้ามอะไรไปข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องรีบนะคะค่อยๆไป หรือ ถ้าคุณจะเลือกทางไหน ค่อยๆคิดก็ได้ค่อยๆตัดสินใจก็ได้แต่อยากให้คุณมั่นใจในตัวเองว่าคุณสามารถทำทุกๆเรื่องได้สำเร็จนะคะไม่มีอะไรที่ยากเกินมือคุณหรือตึงมือคุณแน่นอน มาดูไพ่แนะนำกันหน่อย ไพ่แนะนำคือ The Sun มีสติกับทุกๆเรื่องนะคะ ถ้าคุณอยากจะเป็น The Sun คุณจะต้องเห็นก่อนว่าพฤติกรรมของคุณน่ะ นิสัยของคุณอะไรที่มันทำให้คุณไม่ได้เป็น The Sun เช่น คุณมีนิสัยดูถูกตัวเอง ด้อยค่าตัวเอง คุณก็ไม่สามารถเป็น The Sun ได้ละ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่เคยดีพอ ถ้าคุณอยากจะเป็น The Sun คุณต้องเห็นก่อนว่า เนี่ย สิ่งที่เป็นตัวตนของคุณน่ะ มันเป็นอย่างไร ในจุดที่คุณควรแก้ไขอ่ะ คุณจะสามารถแก้ไขในสิ่งที่คุณเห็นเท่านั้นได้ แต่ถ้าสิ่งที่คุณไม่เห็นนะ คุณแก้ไขไม่ได้ ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ตัวว่าพฤติกรรมอะไรของคุณ หรือว่านิสัยอะไรของคุณที่มันทำให้คุณไปไม่ถึง The Sun คุณจะแก้ไม่ได้นะคะ แล้วชีวิตอ่ะ มันคือการเรียนรู้ ยิ่งคุณเจอปัญหา ยิ่งคุณเจอความวุ่นวาย คุณยิ่งจะหาทางออกได้ไว คุณยิ่งจะมีสติกับมัน แล้วก็หาความรู้ไปแก้ปัญหาได้ไว เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่เกินมือคุณแน่นอน คราวนี้เรามาดูไพ่สำรับนี้กัน เขาอยากแนะนำคุณว่าอะไร สองใบ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆนะคะ ความสุขอะของคุณคืออะไร ถ้าคุณตอบได้อะมันโอเค ถ้าคุณตอบไม่ได้คุณอาจจะลองทบทวนตัวเองดูว่าจริงๆแล้วความสุขของคุณคืออะไร แล้วก็หามันให้เจอนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนราศีมีนในเดือนสิงหาคมนะคะ เอาล่ะค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ